คุณรู้สึกว่ามันยังไม่อิน มันยังไม่ตอบโจทย์ ทั้งๆที่งานของคุณมันก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่คนภายนอกมองว่าดี อยู่ในระบบที่น่าเชื่อถือ แต่ทำไมคุณกลับรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่งานที่คุณต้องการจริงๆ ถ้าเอาจริงๆ เหตุการณ์ที่ผ่านมา คุณมีความฝันมากมายเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณ อยากเติบโต อยากเปลี่ยนสายงาน อยากลองทำโน่นทำนี่ มีความรู้สึกว่าทุกอย่างน่าจะเป็นไปได้หมด แต่กลับไม่มีอะไรแน่ชัดเลย คุณอยู่ในองค์กรที่ภาพรวมทุกอย่างดูดี แต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณไม่มีบทบาท ไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควร บางครั้งคิดที่จะหาเส้นทางใหม่ แต่อีกใจก็ลังเลว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงหรือเปล่า อยู่ในระบบที่มั่นคงในสายตาคนอื่น แต่ใจกลับรู้สึกอึดอัด เจ็ดถ้วยนี่มันบ่งบอกว่าคุณคิดอยากลองอยากเปลี่ยนหรืออยากไป หรือหาอะไรควบคู่ไปด้วย ส่วนใครทำธุรกิจส่วนตัวรากฐานความมั่นคงของธุรกิจคุณยังไม่มากพอ คุณกำลังมองหาตัวเลือกเพิ่มเติมที่จะมาพยุงธุรกิจคุณไว้ ก่อนหน้านี้คุณเคยหมดศรัทธากับคนบางคน เหตุการณ์บางเหตุการณ์หรือเรื่องบางเรื่องในเกี่ยวกับการทำงาน มันทำให้คุณต้องอยู่ต้องทำต้องทนแม้มันก็ยังไม่ได้โอเคหรอก ถ้าทำงานบริษัทหรือองค์กร คุณกำลังประคับประคองตัวเองให้อยู่ในระบบ แม้ว่าคุณจะผิดหวังกับหัวหน้างาน ระบบงานและเพื่อนร่วมงานก็ตาม ส่วนใครที่ทำงานในหน่วยงานองค์กรราชการรัฐวิสาหกิจ มันก็มีแหละบางครั้งที่คุณน่ะหวังดี แต่คนอื่นอาจจะมองว่าคุณสอเอือกอก็ได้ มีความน้อยใจบ้างแต่คุณคาดหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะได้ไปเจอหน่วยงานที่ดี ได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่คุณสบายใจ ในเวลาต่อมาคุณอาจจะกล้าคิดกล้าขยับตัว มองเห็นโอกาสมากขึ้น เริ่มมองเห็นทางออกและทุกๆอย่างค่อยๆฟื้นตัวขึ้น ถ้าที่ผ่านมางานในองค์กรมันไม่ตอบโจทย์ถูกกดทับ มันจะมีทางออกอย่างเช่นการย้ายแผนกหรือผู้ใหญ่รับฟังมากขึ้น หรืออีกในหนึ่งคุณเริ่มกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าแสดงตัวตนของคุณออกมา ถ้าในส่วนของงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ระบบที่มันเคยตึงหรือที่มันเคยน่าเบื่อมีช่องทางให้คุณได้เรียนรู้ อย่างเช่นไปหารายได้เพิ่มเติม หรือการสัมมนาต่างๆ การโยกย้าย แต่ก็ยังหนีไม่พ้นระบบเดิมที่คุณยังจะต้องจัดการ ยังต้องหมุนชีวิตไปกับระบบที่มันช้าและไม่ตอบโจทย์ มันเหมือนต้องประคับประคองชีวิตตัวเองให้อยู่รอดไป ถ้าในส่วนของธุรกิจส่วนตัว ตอนนี้สถานการณ์อาจจะยอดตก การเงินอาจจะไม่พอ แต่ในหัวคุณก็มีโปรเจกต์อีกหลายอย่างที่คุณอยากจะทำ แล้วเหมือนตอนนี้มันมีกำลังใจที่จะสู้ ต่อไปมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีมังกรกันค่ะว่าเจออะไรบ้าง ช่วงนี้กลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่ง มันมีอะไรบางอย่างที่จุดประกายให้คุณรู้สึกอยากทำงาน แต่ในใจลึกๆก็แอบกลัวเหมือนกันว่ามันจะไม่สำเร็จ จะมีความกล้าเริ่ม กล้าลุย กล้าเปลี่ยน กล้าเผชิญ คุณเริ่มมองเห็นโอกาสจากงานใหม่ที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้างาน แต่ในใจลึกๆคุณก็ยังคาดหวังอยู่ดีว่าเขาจะเห็นผลงานของคุณและเห็นความพยายามตั้งใจของคุณอยู่ดี แต่ในมุมมองกลับกัน ถ้าเป็นสายงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจ คุณประเมินสถานการณ์ได้เลยว่ามันจะไม่โตไปกว่านี้ คุณเลยพัฒนาตัวเองโดยการเลือกที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเข้าฝึกอบรมเพื่อไปอยู่สายงานที่มันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น
แต่ถ้าเป็นสายธุรกิจคุณกล้าทำอะไรเป็นโปรเจกต์เล็กๆเพื่อขยับขยายธุรกิจของคุณ เอาทุกอย่างที่อยู่ในหัวคุณมาทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น มันมีความสุขเล็กๆ แม้มันจะไม่ได้เห็นกำไรอะไรมากมาย แต่ทำให้คุณเริ่มมีความหวัง ช่วงนี้คุณเป็นคนมีไฟ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีพลัง มีภาวะความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ดีและเก่งในสายตาของคนอื่น แต่ใจลึกๆ แอบไปด้วยความวิตกกังวล มันยังไม่โล่ง มันยังไม่ชินอ่ะ เพราะคุณฝ่าฟันมาค่อนข้างเยอะกว่าจะมาถึงจุดนี้ มันเหมือนทำอะไรต้องระวังหลัง ถ้าในองค์กรตอนนี้แม้คุณจะเป็นตัวหลักของทีมได้รับความไว้วางใจ แต่ที่ผ่านมาคุณเคยถูกกดดัน เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ เคยถูกเอาเปรียบ มันทำให้คุณไม่กล้าไว้ใจใครได้100%ถ้างานรัฐวิสาหกิจหรืองานราชการ ตอนนี้คุณดูเป็นผู้นำ ดูมีภาพลักษณ์ที่ดี แต่คุณใช้ความนิ่งเพื่อรักษาบาดแผลของคุณที่ผ่านมา ถ้าในส่วนของสายงานธุรกิจตอนนี้คุณเริ่มมีตัวตน มี branding ที่ดีที่แข็งแรง คนเริ่มรู้จัก แต่ก็แอบเครียดแอบกังวลอยู่เล็กๆเหมือนกัน ขอให้ชาวราศีมังกรเฮงๆรวยๆนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย